งซ้ายมือลูกสีแดงๆเนี่ยนะคะ คือภาพที่เขาลงโพสต์ขายใน Facebook ส่วนขวามือเขียวๆเนี่ยค่ะ คือเงาะที่ได้มาจริงนะคะ นางสาวปูเปรี้ยวเพชรเลิศชาวตำบลสะตะเคียนอำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมานำมาโพสต์ Facebook เปรียบเทียบกันเลยค่ะ เตือนภัยการซื้อผลไม้ผ่านทาง Facebook ที่เขาโพสต์ขายกัน เงาะโรงเรียนราคาถูก พอซื้อไปแล้วแหมสินค้าไม่ตรงกับที่ประกาศขายเลยนะคะ คุณปูเปรี้ยวบอกว่าเย็นวันที่ 25 เมษายนพี่สาวอยู่กรุงเทพ สั่งเงาะโรงเรียนผ่านเพจ กลุ่มขายสินค้าของอำเภอเสิงสาง โพสต์ขายเงาะโรงเรียน 3 กิโลร้อย ก็สนใจค่ะ ซื้อมาเลย 6 กิโลกรัม คิดเป็นเงิน 200 บาท จากปกติราคาช่วงนี้เงาะโรงเรียนจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 80 บาท ถือว่าถูกมากค่ะ ตกกิโลกรัมละ 35 บาทนี่นะคะ มีคนสนใจสั่งซื้อเป็นจำนวนมาก พัสดุมาส่งที่บ้านค่ะพอแกะกล่องออกมาโอ้โหหงายท้องเหมือนกัน เงาะที่ได้มาไม่ตรงปกนะคะ ก็เลยนำเรื่องนี้มาโพสต์ ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ให้ประชาชนระมัดระวังการซื้อสินค้ากันนะคะ ก็เลยแจ้งเตือนกัน แล้วก็จะได้เห็นเลยอะค่ะว่าแหมมีพ่อค้าแบบนี้นะ
ครับ
ไม่แน่ใจว่าเป็นพ่อค้าหรือว่า คือทางคุณปูเปรี้ยวบอกว่าอยากจะเรียกว่ามิจฉาชีพมากกว่า
อืม
นำสินค้าไม่ตรงปกแบบนี้มาโพสต์ขายไม่มีคุณภาพนะคะอ้าวผู้ค้าท่านใดเห็นแบบนี้ก็ดูเอาไว้เป็นตัวอย่างว่ามาหลอกขายกันแบบนี้ มันโอ้ทำให้เสียความรู้สึกแล้วก็น่าจะได้ลูกค้ากันแบบยาวๆเนาะ